ศูนย์กระจายสินค้า CPALL นครสวรรค์ ขอเชิญทุกท่านร่วมชมและเชียร์การแข่งขันกีฬาภายใน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พาสานเกมครั้งที่ หนึ่ง เริ่มวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ณ สนามดากอนสเตเดียม ภายในศูนย์กระจายสินค้า CPALL นครสวรรค์ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาและ สิบเจ็ด นาฬิกาโดยประมาณ พบกับการแข่งขันกีฬาสากล ทั้งแบดมินตัน ปิงปอง ตะกร้อ วอลเลย์ แชร์บอล ฟุตบอล และกีฬาพื้นบ้านอีกมากมาย นอกจากนี้ช่วงท้ายฤดูกาลจะพบกับพิธีปิดการแข่งขันกีฬา Sport Day ร่วมชมขบวนพาเหรดสุดอลังการ นำโดยประธานแต่ละสี สีชมพู นำโดยคุณอานนท์อ่ำวิถี สีเขียวนำโดยคุณกิตตชานันท์นันทิพานิช สีเหลืองนำโดยคุณวิทยาสมศรี และร่วมส่งเสียงเชียร์กับสแตนเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ กีฬาสุดฮากับกีฬาพื้นบ้าน พร้อมด้วยกองทัพนักกีฬาที่ยกขบวนมาชิงชัย ร่วมลุ้นว่าใครจะเป็นเจ้าเหรียญทอง และคว้ารางวัลแชมเปี้ยน ที่มีคะแนนสูงสุดไปครอง แล้วพบกัน